สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วง Roung264 channel ก็จะมาคุยประวัติศาสตร์ แกะเปลือกของตำนานว่าด้วยพระร่วงนะคะ ซึ่งเป็นชายชู้โดยคุณพิเศษเจียจันทพงศ์นะคะ ที่มาก็คือศิลปวัฒนธรรมฉบับตุลาคม 2526 ผู้เขียนคุณพิเศษเจียจินตพงศ์เผยแพร่วันอังคารที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2566 พระร่วงเป็นชู้แกะเปลือกตำนานสุดพิสดารระหว่างพระร่วงกับ นางฮั้ว เชียงแสน เมียพญางำเมือง เจ้าเมืองพะเยา ลำบากพญามังรวยมาช่วยไกล่เกลี่ย เรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ มันเป็นตำนาน เป็นคำเรียกหลักฐานอย่างหนึ่งทางประวัติศาสตร์ที่หมายถึงโดยทั่วไปว่า เรื่องที่บอกเล่าต่อปากต่อคำกันมานาน ซึ่งในที่สุดก็อาจมีการบันทึกลงเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยก็ได้ ความหมายแต่เพียงเป็นชื่อดัง เช่น หนังสือเรื่องตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ ที่คณะกรรมการจัดพิมพ์เอกสารทางประวัติศาสตร์สำนักนายกรัฐมนตรี พิมพ์ขึ้นมาจากต้นฉบับจารึกบนใบ ลานของเดิม แต่เนื้อหาภายในจะมีลักษณะที่ปะปนกันอยู่ ตั้งแต่เรื่องที่เป็นปรัมปราคติ เรื่องที่มีลักษณะเป็นตำนานตามความหมายข้างต้น หรือเรื่องที่เป็นพงศาวดารลำดับศักราชถึงเหตุการณ์สำคัญๆทางประวัติศาสตร์ เรื่องที่มีลักษณะเป็นตำนานบางครั้งที่มีมาจากการพยายามทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ในอดีตในบางเรื่อง และอธิบายออกมาตามพื้นฐานแนวความคิดของผู้เล่า ซึ่งบางครั้งเมื่อได้อ่าน หรือได้ฟังเรื่องเหล่านี้โดยการใช้พื้นฐานของความรู้สึกนึกคิดแบบปัจจุบันไปวัด ก็ดูจะเป็นเรื่องเหลวไหล หรือมิฉะนั้นก็กลายเป็นนวนิยายโบราณไป ซึ่ง ละเลยไม่ทำความเข้าใจให้ถึงแก่นแท้ของเรื่องราว หรือถ้าหากการอธิบายเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ตอนนั้น ซึ่งกระทำโดยผู้คงแก่เรียนในสมัยโบราณก็อาจจะหยิบยืมเรื่องที่เป็นเกร็ดในวรรณคดีทางศาสนา เช่น ชาดก รามายณะ มหาภารตะ หรือหนังสือมหาพงศาวดารลังกา เข้ามา สวมเข้ากันกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เป็นจริงได้อย่างกลมกลืน จนยากที่จะแยกออกว่าส่วนใดเป็นเนื้อหรือเป็นส่วนใดเป็นเปลือก เรื่องในตำนานลักษณะนี้อีกเช่นกันที่ถ้าหากนักอ่านในหรือนักฟังในปัจจุบันไม่เคยฟังหรือเคยอ่านแต่ปล่อยให้ผ่านไปเกี่ยวกับวรรณกรรมสำคัญสำคัญดังกล่าวมาแล้ว เมื่ออ่านพบในตำนานหรือฟังแล้วนะคะจึงไม่สามารถทำความเข้าใจในหลักฐานที่ตนมีอยู่ได้ ดังนั้นเพราะไม่สามารถแยกแยะออกได้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าส่วนใดเป็นเบี้ยหรือส่วนใดเป็นเปลือกด้วยเหตุนี้จึงมักจะพบกันอยู่บ่อยๆว่าได้มีการพยายามที่จะทำความเข้าใจเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์โดยการแปลความหมายจากตำนานบางตอนอย่างผิดแง่มุมทั้งนี้เพราะส่วนที่หยิบยกออกมาใช้โดยไม่รู้นั้นสมมุติว่าส่วนเปลือกเมื่อนำมาวิเคราะห์หรือแปลความหมายอาจไม่ได้กระทำในสาระของเปลือกแต่กลับว่ายเวียนอยู่กับสาระในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหรือมิฉะนั้นหลักฐานเหล่านี้ก็จะถูกละเลยทิ้งไปอย่างน่าเสียดายตำนานจึงไม่ใช่เครื่องมือที่จะเข้าใจได้ง่ายๆเพราะต้องอาศัยทั้งความรู้จากการร่ำเรียนมาเป็นพื้นฐานและประสบการณ์จากการอ่านมากพอสมควรแต่ถ้าจะอ่านกันแบบเบาๆโดยใช้ความคิดกันบ้างนิดหน่อยการอ่านหรือการฟังตำนานก็พอจะสนุกอยู่เหมือนกัน ดังเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้พระร่วงมีชู้เมื่อครั้งก่อนที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่ทางภาคเหนือยังแยกกันอยู่อย่างอิสระเป็นแคว้นๆพญามังรายครองแคว้นของเมืองเชียงรายที่ลุ่มแม่น้ำกกซึ่งเป็นที่ราบสลับภูเขาเล็กๆติดต่อกันกับที่ราบลุ่มแม่น้ำอิงเมืองพะเยาของพญางำเมืองพญาทั้งสองเป็นเครือญาติสืบสายกันมาแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ปู่เจ้าลาวจกพญามังรายเป็นนักรบที่รวบรวมดินแดนทางภาคเหนืออยู่ฝ่ายพญางำเมืองนั้นเป็นปราชญ์เพราะเคยไปร่ำเรียนศิลปศาสตร์โดยเป็นศิษย์ร่วมสำนักกับพระร่วงวงเล็บพ่อขุนรามคำแหงที่กรุงละโว ทั้งสองเมื่อเรียนจบต่างก็แยกกลับมาครองบ้านครองเมืองกันและพระร่วงก็ชอบมาเยี่ยมพญางำเมืองที่เมืองพะเยาเสมอเพราะท่านชอบมากินน้ำโขงเมื่อแล้งในเขตแคว้นเมืองพะเยา ในว่าเป็นน้ำสีใสเย็นกินดี อยู่เมื่อแล้งหนึ่งพระร่วงก็มาเยี่ยมพญางำเมืองที่พะเยาเช่นเคยแต่คราวนี้แทนที่จะได้กินน้ำโขงกลับได้กินอย่างอื่นแทนเพราะครั้งนี้เป็นขณะที่นางอัวเชียงแสนเมียพญางำเมืองกำลังงอนกับผัวสาเหตุก็เพราะครั้งหนึ่งนางอุตส่าห์แกงห่อมไปถวายพญางำเมืองเมื่อพญากินแกงห่อมแล้วก็หยอกนางหัวว่า แกงอ่อมลำดีเท่าว่าถ้วยกว้างน้ำแกงนักไปน้อยหนึ่งว่างั้น นางก็เคียดนัก พอพระร่วงมาคราวนี้ นางก็แก้แค้นตัวโดยไปนอนกับพระร่วงเสียเลย ต่อมาภายหลังพญางำเมืองล่วงรู้ความลับว่า พระร่วงได้แอบมากินแกงอ่อมชามใหญ่น้ำมากของท่านเสียแล้ว จึงทำอุบายหลอกจับพระร่วงไว้ได้ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรดี จึงไปเชิญพญามังรายผู้เป็นญาติมาช่วยตัดสินความ พญามังรายต้องใช้วาทศิลป์เกลี้ยกล่อมจนพระร่วงและพญางำเมืองคืนดีกัน และให้พระร่วงขอขมาพญางำเมืองเป็นเบี้ยเก้ารุนเก้ารวง 990,000 เบี้ย และเพื่อไม่ให้พระร่วงโกรธเคือง พญามังรายผู้ตัดสินจึงให้มีการเล่นมหรสพที่หาดทรายริมแม่น้ำอิง และพญาทั้งสามก็สาบานผูกมิตรสหายกันให้ยั่งยืนต่อไป การเมืองเรื่องชู้ เรื่องการพบกันของพญาทั้งสามที่ได้รับการบอกเล่าออกมาเป็นเรื่องการเล่นชู้นั้น พอที่จะมีหลักฐานที่ชัดเจนทางประวัติศาสตร์ชิ้นอื่นๆ รวมทั้งสภาพทางภูมิศาสตร์และการเมืองสมัยนั้น ที่พอจะทราบว่าเป็นเรื่องที่มีมาเป็นอย่างหนึ่งกล่าวคือ เป็นแผนการของพญามังรายที่จะยึดครองเมืองหริภุญชัยหรือลำพูน ซึ่งอยู่ในลุ่มแม่น้ำปิง และมีเทือกเขาสูงกั้นดินแดนฟากเชียงรายและพะเยาไว้ การเดินทางสมัยนั้นพญามังรายต้องข้ามเขาแถบอำเภอฝาง และค่อยๆสร้างป้อมค่ายขยับลงไปทางใต้ลุ่มแม่น้ำปิงสู่เมืองหริภุญชัย จึงจำเป็นที่จะต้องมาทำความตกลงเป็นไมตรีกับเมืองพะเยาเสียก่อน เพราะหากมีการสู้รบติดพันกับหริภุญชัยนานๆ ทางเมืองพะเยาเกิดขึ้นเหนือไปยึดเอาเมืองเชียงรายไว้ได้ พญามังรายก็จะเกิดศึกสองด้าน พลาดพลั้งจะไม่มีเมืองอยู่ และที่ต้องชวนพระร่วงมาทำไมตรีกันด้วย ก็เพราะพญายีบาเจ้าเมืองหริภุญชัยสมัยนั้น น่าจะเกี่ยวดองกันกับฝ่ายพระร่วงด้วย เพราะหลังจากที่พญายีบาเสียเมืองแล้ว ท่านต้องหนีไปอยู่ที่เมืองพิษณุโลก ซึ่งอยู่ในเขตแคว้นของสุโขทัย ดังนั้นการพบกันของพญาทั้งสามนี้ในหนังสือสินกามาลีปกรณ์ ซึ่งเป็นหนังสือที่พระสงฆ์เมืองเชียงใหม่สมัยก่อนเป็นผู้แต่ง จึงได้เล่าเรื่องเป็นอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นที่ทั้งสามมาพบกันก็เพื่อตกลงการแพ้ชนะแก่กัน เมืองน่านก็มีชู้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานของเมืองน่านที่น่าจะมีที่มาจากเหตุการณ์ลักษณะหนึ่งทางประวัติศาสตร์ แต่ผู้เล่าตำนานได้ผสมผสานเรื่องชวนสนุกเข้าไปด้วยว่า เมื่อครั้งเมืองน่านตั้งขึ้นใหม่ๆ แถบอำเภอปัวมีเขตแดนติดกับแคว้นพะเยา ครั้งหนึ่งเจ้าเมืองน่านไม่อยู่ คงมีแค่เมียผู้กำลังมีครรภ์แก่ พญางำเมืองได้ฉวยโอกาสบุกเข้ายึดเมืองปัวได้ เมียของเจ้าเมืองน่านต้องอุ้มท้องหนีออกจากเมือง และได้คลอดบุตรเป็นชายขึ้นในป่าแห่งหนึ่ง ขณะคลอดนั้นฝนตกน้ำนองไปทั่ว เด็กภายหลังจึงมีชื่อว่าผานอง ต่อมามีนายบ้านคนหนึ่งมาพบเข้าจำได้ว่าเป็นนางพญาของตน จึงรับไปดูแลภายหลังย้ายไปอยู่กับ นายบ้านอีกแห่งหนึ่งของแคว้นพะเยา เมื่อผานองอายุได้ 16 ปี ก็เข้ารับราชการกับพญางำเมืองทำความชอบมากจึงได้ไปครองเมืองปราดเขตอำเภอน้ำปาดอุตรดิตถ์ในปัจจุบัน ตำนานเมืองน่านอีกเช่นกันที่เล่าถึงเมียพญางำเมืองชื่อ นางอ้วสิม มีลูกด้วยกันคนหนึ่งชื่อเจ้าอามป้อม ซึ่งพญาอำเมืองให้ไปครองเมืองปัวที่ตีได้ วันหนึ่ง นางเกงควายไปถวายพญาอำเมืองพญากินเข้าไปแล้วก็สับยอกนางว่าเกงควายน้ำหวานแต่เท่าว่าน้ำหนักหนาว่างั้น นางหัวซิมก็โกรธแค้นเจ็บใจหนักหนาเมื่อกลับถึงเมืองปัวจึงให้คนไปเชิญพญาผานองจากเมืองปราดมาที่เมืองปัวเมื่อนั้นนางพญาและเจ้าเมืองปราดเขาเจ้าทั้งสองก็จะเอากันเองเป็นผัวเป็นเมียกันในวันอันมาออสฮันแล ภายหลังพญาอำเมืองรู้ข่าวจึงยกกองทัพมาปราบแต่พญาผานองแต่งทัพออกไปสู้โดยเอาเจ้าอามป้อมเข้าทัพไปด้วยพญาอำเมืองเห็นเจ้าอามป้อมลูกของตนมาด้วยกับกองทัพจึงใจอ่อนยกกองทัพกลับพญาผานองจึงได้ครองเมืองปัวมีลูกหลานสืบเชื้อสายกันต่อมาและมาสร้างเมืองน่านในที่สุดเรื่องกำเนิดของเมืองน่านมีนัยยะว่าแยกออกจากเมืองพะเยาจึงน่าจะเป็นข้อเท็จจริงที่แฝงอยู่ในตำนานส่วนนางอ้วสิมในตำนานเมืองน่านกับนางหัวเชียงแสนในตำนานเมืองเชียงใหม่จะเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่ไม่อาจทราบได้ถึงอย่างไรตำนานก็เล่าว่าเป็นเมียของพญาอำเมืองแน่ๆด้วยเหตุใดเล่าที่ผู้เล่าตำนานเมื่อกล่าวถึงความสัมพันธ์ของเมืองพะเยากับเมืองอื่นๆจึงต้องทำความช้ำใจให้แก่พญาอำเมืองถึงเพียงนี้โดยให้เมียของท่านไปเป็นชู้กับคนอื่นเขาเสียหมดเพียงเพราะคำพูดสนุกๆหยอกเอินเมียของท่านเท่านั้นหล่อนมีชู้เพราะความสวยเรื่องนี้มีผู้พยายามอธิบายว่าเมียของพญาอำเมืองสวยอย่างมากจนเป็นที่พูดติดปากกันมานานดังในตำนานก็กล่าวว่ามีรูปโฉมงามจ้านนักความสวยของนางที่บอกเล่าจำกันต่อๆมาเป็นเวลานานจึงไม่มีอะไรขีดขั้นในเรื่องของวัยเมื่อผู้เล่าตำนานต้องการเล่าถึงความสัมพันธ์ของเมืองพะเยากับเมืองอื่นๆแต่ก็ไม่ทราบลักษณะการสัมพันธ์ที่แท้จริงพอนึกอะไรได้ก็หยิบมาเป็นข้ออธิบายลักษณะความสัมพันธ์นั้น เผอิญเรื่องความงามของเมียพญาอำเมืองเป็นเรื่องที่ติดปากอยู่ก็เลยฉวยมาเป็นข้ออธิบายดังนั้นนางเลยต้องมีชู้ตั้งแต่ยังสาวกับพระร่วงจนกระทั่งแก่แล้วก็ยังถูกเล่าให้เป็นชู้กับคนคราวลูกคือพญาผานองแห่งเมืองปัวหรือเมืองน่านเก่าเข้าไปอีกเรื่องตำนานเมียพญางำเมืองเล่นชู้ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนี้เป็นเปลือกของตำนานที่เอามาถ่ายทอดกันฟังสนุกสนุกคงไม่มีใครคิดเห็นจริงเห็นจังที่จะเอาไปเป็นเนื้อเพราะแค่นี้ผีพญาอำเมืองก็คงจะสะดุ้งไปหลายตลบแล้วแต่ถ้าใครคิดจะเอาส่วนนี้ไปย่อยหาสาระของเปลือกก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าเหตุใดก็ในเมื่อจะบอกเล่าถึงความสวยของผู้หญิงสักคนผู้เล่าตำนานก็ช่างจนปัญญาที่จะหาเรื่องดีๆมาขยายความสักหน่อยก็ไม่ได้ทำไมพอคิดขึ้นมาทีไรเป็นต้องลงล็อกไปให้คบชู้สู่ชายจนได้ทุกทีเลยพลอยทำให้สามีของเธอกลายเป็นคนไม่มีน้ำยาไปด้วยหรือเป็นเรื่องสนุกๆที่ผู้เล่าตำนานไม่เห็นว่าควรจะถือสานั่นก็คือเรื่องราวของการมีชู้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาหรือเป็นเรื่องเล่าที่ผสมผสานปนเปกันมา จากปากต่อปากและก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ช่อง Roung264 Channel ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ